สวัสดีทุกท่านครับ เอ่อมาเดินสำรวจเอ่อแปลงที่ดินนะ เอ่อการทำคลิปแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าพอได้พิกัดแล้วเจ้าของทรัพย์เขาแจ้งเรามาเนี่ยพอมาถึงที่ดินเนี่ยเราไม่สำรวจเลยเนี่ยบางทีผมคิดว่ามันไม่น่าจะโอเคไงอ่าเพราะฉะนั้นทุกๆแปลงที่ผมไปผมต้องสำรวจก่อน เอ่อความกว้างอ่าแล้วก็ เอ่อเข้าออกได้กี่เส้นทางนะครับอ่าแล้วก็มีเพื่อนบ้านไหมอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำท่วมไหมความสูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันต้องมาวัดจากพื้นที่จริงนะท่านผู้ชมนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของลำไย เออผมดูแล้วเนี่ยลำไยน่าจะอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยลำไยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้นนะท่านผู้ชมนะ อ่ะก็เมื่อกี้นี้ผมขับรถมาเนี่ยเออที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากถนนเออลาดยางสองเลนเนี่ยเออน่าจะประมาณสักกิโลครึ่ง ประมาณเนี่ยท่านผู้ชมขับรถมาก็มีเพื่อนบ้าน อ่าทั้งซ้ายและขวาเลยนะก็เท่ากับอยู่ในแหล่งชุมชนนะแล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงเนี่ยเออมันเป็นแม่น้ำปิงนะแล้วก็น้ำไม่ท่วมท่านผู้ชม เอ่อความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับแล้วในส่วนของด้านหลังอ่ะสำรวจดูแล้วท่านผู้ชม นี่มีห้องน้ำด้วยนะเอ่อเวลาเรามาทำไร่ทำสวนเนี่ยนะครับเนี่ยนะ อ่ะก็มาเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ เออเป็นส้วมนั่งยองท่านผู้ชมเนี่ยนะก็ถือว่าดีมากเลยเนี่ยนะ อ่ะแล้วก็ประปาถึงนะครับนี่นะมีก๊อกนะเป็นประปาหมู่บ้านเนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ย เป็นไฟเกษตรนะครับ เป็นไฟเกษตรหมายความว่า เออราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าไฟปกตินะท่านผู้ชมนะ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของลำไยเนี่ยนะ เออที่ดินเนี่ยมันเข้าได้ทั้งหน้าและหลังเลย มาเรามาดูตรงนี้ก่อนนี่ผมมาทางเส้นนี้นะ แล้วก็ในส่วนของภายในแปลงมีรั้วรอบขอบชิดอันนี้ระบบน้ำนี่เขาวางไว้แล้วนะครับนี่เนี่ยนะ เรามาดูแนวรั้ว เป็นรั้วลวดหนามนะ เนี่ยนะ มีรั้วลวดหนามสองสี่หกแปด แปดเส้นเลยนะเนี่ยนะ เนี่ยมีรั้วลวดหนาม ฝั่งนู้นก็มีนะแล้วก็ท้ายแปลงก็มีนะ เออก็ประตู เออปิดเปิดเนี่ยมีทั้งหน้าและหลังเลยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ อ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อที่กันเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่กับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางวานะท่านผู้ชมนะ เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สองล้านห้านะ อ่าราคานี้ฟรีโอนนะท่านผู้ชมพิกัดอยู่ที่ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่องนะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้สีฟ้าๆนี่เป็นเพื่อนบ้านนะท่านผู้ชม นี่นะด้านหน้านี่นะเป็นเพื่อนบ้านนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าแปลงที่ดิน เป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นแม่น้ำปิงท่านผู้ชม มา ทีนี้เรามาดู เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะมีงานด้านหน้านะ ผมได้ยินเครื่องเสียงอยู่นะ อ๋อตรงนี้ ตรงนี้มีคัทเอาท์ นี่อยู่นี่ มาเรามาชมหน้าแปลงนี่ เป็นถนนคอนกรีต เนี่ยตรงเนี้ย เป็นแม่น้ำปิงนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยต้นไม้และหญ้ามันขึ้นนะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นบริเวณน้ำปิงละ เออน้ำไม่ท่วมนะท่านผู้ชมนะ ผมสอบถามจากชาวบ้านแล้วนะแล้วก็ผมก็วัดจากความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเมตรฝั่งตรงข้ามเนี่ย เออน่าจะเป็นหมู่บ้านนะเพราะว่าดอยหล่อมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยนะจากดอยหล่อเนี่ยห่างจากอำเภอจอมทองเนี่ยเพียงแค่สิบห้ากิโลเองท่านผู้ชม นี่นะตรงเนี้ยเวียงหนองล่องเนี่ยมันเป็นเขตรอยต่อนะเราข้ามน้ำปิงไปเนี่ยมันก็จะเป็นจอมทองแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่นะถนนคอนกรีตรถสามารถวิ่งสวนกันได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะ มาอันนี้วิ่งไปนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะท่านผู้ชมนะ เห็นมีบ้านงานมีเครื่องเสียงอยู่อ่ะทีนี้เรามาตรงนี้ เมื่อกี้นี้ผมเดินมา เนี่ยตรงนี้ตั้งแต่หัวมุมนะครับมีบ้านสามหลังนะ ตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับนี่อันนี้หน้าแปลงเรานะที่มีแนวรั้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะ นี่นะ มีแนวรั้วทั้งสี่สี่ด้านเลย เนี่ยตรงนี้เพื่อนบ้านเลยไปก็เพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านนะนี่ เนี่ยเลยไปตรงนู้นก็เพื่อนบ้านนะถัดไปก็เพื่อนบ้านนะครับเนี่ยถนนคอนกรีต รถสวนกันได้นะครับอย่างกว้างเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไฟเนี่ยนะ มีต้นเสาเนี่ยนะเสาไฟนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อน้ำปิงนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูสิอย่างกว้างเลย รถวิ่งสวนกันได้นะ เออในส่วนของความกว้าง ของหน้าแปลงเนี่ยเจ็ดสิบเมตรท่านผู้ชม ส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เมตรนะ นี่ในส่วนของหน้าแปลงนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมฝั่งนี้เป็นน้ำปิงนะ ก็เดี๋ยว ภาพมุมสูง เดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นบินเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของน้ำปิงนะท่านผู้ชมนะ ก็ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเนี่ย ซื้อเก็บให้ลูกหลานหรือซื้อ ไว้เพื่อ ไว้อยู่ในยามเกษียณนะครับ ปลูกพืชปลูกผักนะแล้วก็ปลูกบ้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะมันเงียบสงบส่วนตัวดีเดี๋ยวเราเดินไปท้ายแปลง ท้ายแปลงก็เป็นถนนคอนกรีตนะแล้วก็มีประตูรูปปิดเปิดเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าออกได้สองทาง นู่นตรงนู้นจะมีแนวรั้วนะครับเนี่ยบ้านหลังสีฟ้าตามที่ผมแจ้งนะ เออลำไยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้นนะท่านผู้ชมนะตามแจ้งนะ นี่ ประมาณนี้นะ เงียบสงบส่วนตัวดี ความลึกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เมตรนะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะท่านผู้ชม นี่เราเดินตรงนี้ก็ได้ เมื่อกี้นี้ผมเดินไปสำรวจด้านหลังโอ้ปรากฏว่า มีประตูลูกปิดเปิดด้านหลังนะ ถือว่าดีมากเลยนะ สามไร่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางวาในราคาสองล้านห้าท่านผู้ชมฟรีโอนนะ นี่ ที่ดิน ติดแม่น้ำนี่มันก็หาค่อนข้างยากอยู่นะ ชาวบ้านผมคิดว่าเขาน่าจะไปบ้านงานนะดูเงียบมากเลยเมื่อกี้นี้ผมขับรถเข้ามาเนี่ย เออมันมีเครื่องเสียงอะเลยเลยไปจากแปลงที่ดินเราเนี่ยนะ เออตอนนี้ก็เงียบแล้ว นี่ท่านผู้ชมฝั่งนี้ ท้ายแปลงนะ อันนี้เขามาตัดสางนะเนี่ย เนี่ยเกี่ยเศษใบเข้าลำต้นนะเพื่อเป็นปุ๋ยนะ เนี่ยฝั่งนี้มีศาลพระภูมินะ เนี่ยท่านผู้ชม มีประตู มีประตูเข้าออกหน้าหลังนะ มีแนวรั้วชัดเจนนะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตนะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิเป็นถนนคอนกรีตนะครับเนี่ย เท่ากับเข้าออกได้สองทางนะเนี่ยตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ในวิ่งตรงไปเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะ อันนี้ท้ายแปลงนะ แล้วด้านบนเนี่ยจะมีเสาไฟนะมีโทรโข่งเห็นไหมครับ อ่ะพูดถึงว่าถ้าเราจะปลูกบ้านก็เหมาะนะ มันก็ปลูกบ้านได้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ อ่าสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ การเดินทางโอ้เดี๋ยวนี้ทุกบ้านก็มีรถแล้วมันก็สะดวกสบายหน่อยนะ เออไปที่ว่าการอำเภอเวียงหนองล่องนะ สถานีตำรวจแล้วก็เทศบาลเนี่ย ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเองไม่ไกลนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ห่างจากเชียงใหม่เนี่ยห้าสิบสามโลนะ แล้วก็สนามบินเนี่ยห้าสิบกิโลท่านผู้ชม มืดไหมแล้วครับ ปึ๊บดูด้านบน ยังไม่เห็นแดดเลยนะครับวันนี้ นี่นะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะเออทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของนะครับขอให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับผมไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าของทรัพย์เนี่ยถ้ามีการแจ้งปรับราคาผมก็ต้องมาแจ้งท่านผู้ชมนะ นี่นะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรา ชมในส่วนภาพมุมสูงกัน อ่าผมต้องรีบแล้วครับ เพราะเมื่อเช้านี้ฝนก็ลงเม็ดนะครับตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เลย โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม